สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับในเดือนมีนาคมนี้จะมีดาวย้ายที่ส่งผลกระทบกับทุกๆคนนะครับทั้งหมดเนี่ย4ครั้ง3ดวงด้วยกันครับเอ๊ะฟังแล้วเป็นยังไงนะ4ครั้ง3ดวงนะก็แปลว่ามีดาวอยู่1ดวงครับที่ย้าย2ครั้งภายในเดือนเดียวกันครับแต่อีเวนต์ใหญ่ครับที่เชื่อว่าทุกๆคนเฝ้ารอนะหรือว่าหมอดูทุกๆคนจะพูดถึงเลยนะครับก็คือราหูย้ายนั่นเองครับใครที่ติดตามช่องของเราเนี่ยคงได้ฟังราหูย้ายแบบเจาะลึก12ลัคนาราศีไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้ฟังก็ไปกดฟังย้อนหลังได้นะครับสำหรับช่องของเรานั้นเนี่ยมีแอปพลิเคชันของตัวเองด้วยนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับเป็นแพลตฟอร์มที่ชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับสามารถ add ไลน์ @ซินแสครับ ZINZAE ครับหลังจากนั้นก็ใส่โค้ดนะครับเพื่อที่จะเริ่มต้นใช้งานได้ฟรี30วันครับโดยใส่456นะครับโค้ดนี้ก็จะช่วยให้คุณใช้งานและก็ดูบาร์โค้ดของตัวเองได้อย่างเจาะลึกเลยนะครับและฟังช่องของเราควบคู่ไปด้วยจะยิ่งสนุกและก็เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นเลยครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลดาวย้ายที่จะส่งผลในเดือนมีนาคมนี้ดาวดวงแรกเลยก็คือดาวพุธนั่นเองหรือหมายเลข4ครับจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง2นาฬิกาซึ่งจะส่งผลตั้งแต่วันที่2มีนาคมไปจนถึงวันที่18มีนาคมครับตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งบริวารครับก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบริวารครับโดยบางคนนะอาจจะมีการเปลี่ยนบริวารใหม่นะมีบริวารมาลาออกสับเปลี่ยนมาใหม่นะครับหรือบางคนก็รับบริวารเข้ามาใหม่นะเพื่อมาช่วยกันทำงานให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็บางคนก็อาจจะมีการทำข้อตกลงหรือว่าสัญญากันนะกับบริวารด้วยเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นเรื่องของการสื่อสารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บริวารลูกหลานในปกครองนะครับก็จะมีจุดเด่นหรือว่ามีโอกาสที่จะมาแสดงความสามารถให้เราได้เป็นที่พบเห็นได้มากขึ้นนั่นเองครับสำหรับดาวที่ผมกำลังพูดถึงนี้คือดาวโคจรนะดาวโคจรก็หมายความว่ามันมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับส่วนที่เกิดความแตกต่างระหว่างลัคนาราศีตุลแต่ละคนไม่เหมือนกันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าในตำแหน่ง2นาฬิกาเนี้ยเรามีดาวอะไรมารองรับอยู่นั่นเองครับซึ่งถ้าใครมีหมายเลข2อยู่ก็แปลว่า4โคจรมาเจอกับ2ที่เป็นดาวจริงหรือว่าในบาร์โค้ดชีวิตของเรานะก็จะเกิดผลดีมากขึ้นนะครับการเจรจาการทำการตกลงกันหรือว่าการคุยงานกันเนี่ยราบรื่นอย่างง่ายดายเลยทีเดียวแต่ในทางกลับกันครับถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเลข8อยู่กลายเป็น4มาเจอกับ8อันนี้เนี่ยจะมีอุปสรรคหรือว่าปัญหาครับหรืออาจจะมีการทำสัญญาข้อตกลงที่สุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่เป็นไปตามที่คุยกันครับก็เรียกว่าผิดนัดผิดสัญญา ร้ายแรงก็อาจจะถึงขั้นฟ้องร้องดำเนินคดีกันเลยทีเดียวนะครับตรงนี้เป็นรายละเอียดที่คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องไปดูครับว่าในบาร์โค้ดชีวิตของเราเองเนี่ยมีเลขอะไรรองรับอยู่ครับส่วนถ้าใครไม่มีเลขนะก็ไม่ต้องตกใจนะครับหลายคนทักมาบอกว่าไม่มีเลขแปลว่าไม่มีเรื่องโอ้โหอันนี้ก็คิดเข้าข้างตัวเองมากๆเลยนะครับไม่มีเลขก็มีเรื่องอยู่ดีครับแต่ว่ามีเป็นภาพรวมแบบที่อธิบายให้ฟังไปในตอนต้นนั่นเองครับนี่การมีเลขเนี่ยมันก็จะ specific หรือว่าเฉพาะเจาะจงลงไปอีกนั่นเองครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอาทิตย์ครับหรือหมายเลข1จะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง1นาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่15มีนาคมไปจนถึงวันที่14เมษายนครับตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งอุปสรรคครับหมายความว่าความโดดเด่นหรือว่าการทำตัวเด่นของคุณเนี่ยจะนำพามาซึ่งศัตรูและมีอุปสรรคมากขึ้นนั่นเองครับแปลว่าอะไรครับให้นึกถึงสุภาษิตไทยครับทำดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัยเพราะไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินครับเพราะฉะนั้นเราเด่นอยู่ในขอบเขตที่ไม่ต้องเกินหน้าเกินตาจนเกินไปหรือไม่จำเป็นต้องโชว์ออฟไม่จำเป็นต้องโฆษณามากจนเกินไปครับไม่อย่างนั้นเนี่ยจะกลายเป็นเรียกแขกนะครับนะเรียกให้คนเนี่ยเข้ามาหมั่นไส้ได้นะครับอันนี้ก็พยายามระมัดระวังนิดนึงนะบางคนหลายคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าไม่เคยทำตัวเด่นเลยแต่คนมันหมั่นไส้เองจะแก้ไขยังไงอันนี้ต้องบอกเลยครับว่าแก้ไม่ได้หรอกครับเราจะไปแก้อะไรคนอื่นหรอครับเราแก้ได้แต่ตัวเราเองนะครับเราก็แค่รับรู้ไว้นะคิดซะว่าเขามาให้เราได้ฝึกครับฝึกอะไรครับฝึกขันติบารมีอุเบกขาบารมีเมตตาบารมีครับคนหมั่นไส้คนเดียวเราได้คะแนนถึง3คะแนนเลยนะครับอันนี้ถือว่ากำไรมากๆเลยโดยเฉพาะถ้าเลข1นะครับไปเจอกับดาวจริงซึ่งเป็นเลข5นะเป็นคู่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครับอันนี้เนี่ยอุปสรรคต่างๆเนี่ยอาจจะคลี่คลายหรือสามารถผ่านไปได้ด้วยผู้ใหญ่นั่นเองนะผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยนะครับแต่ถ้าใครมีเลข3รองรับอยู่นะครับอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นในทางตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงคือมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งนะหรืออาจจะมีการลงไม้ลงมือกันเลยนะกับศัตรูหรือว่ากับศัตรูที่เข้ามานะหรือคนที่มาหมั่นไส้ที่บอกไปแหละนะครับแหมฉันไม่ได้ทำอะไรนะทำไมมาเห็นฉันดีหน่อยนะทนไม่ได้ไงทนไม่ได้นะหมั่นไส้ฉันเหลือเกินนะอันนี้นะก็ผัวพากันไปเลยนะครับแบบนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยก็ยับยั้งชั่งใจนิดนึงนะครับถ้าใครมีเลข3อยู่ต้องใจเย็นๆนิดนึงเพราะว่า13เนี่ยเป็นคู่ศัตรูครับผมดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวพุธหมายเลข4ครับมีการย้ายอีกครั้งหนึ่งในเดือนเดียวกันเลยนะครับทีนี้จะย้ายจากตำแหน่ง2นาฬิกาไปที่ตำแหน่ง1นาฬิกาครับซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยก็เป็นตำแหน่งอุปสรรคจำได้ไหมครับเพิ่งพูดไปอยู่เลยนะครับเมื่อกี้นี้เองนะครับแปลว่าครั้งนี้เนี่ยอุปสรรคก็เกิดมาจากคำพูดนั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำนะครับชาวลัคนาราศีตุลนะตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่ 15 เป็นต้นไปกลางเดือนมีนาเป็นต้นไปเนี่ยคุณพยายามตั้งสติให้ดีๆไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามหรือไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็ตามนะครับให้คุณระมัดระวังรอบคอบไว้นะโอกาสที่มันจะเกิดความเสียหายเนี่ยจะได้ลดลงไปครับจากร้ายเนี่ยกลายเป็นดีนะหรือว่าจากหนักเนี่ยกลายเป็นเบาได้แบบนั้นนะเพราะฉะนั้นตำแหน่งดาวพุธเข้าอุปสรรคเนี่ยก็คือมาจากคำพูดบางครั้งเราพูดถูกนะแต่ไม่ถูกใจคนฟัง เข้าใจไหมครับเราพูดถูกต้องแต่ไม่ถูกใจนะก็มีปัญหาได้เราพูดเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงแต่คนฟังเขาฟังแล้วเขาไม่ชอบนะเขาก็เข้าใจผิดเราได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังสักนิดหนึ่งและเน้นย้ำเหมือนเดิมถ้าคุณมีเลข8อยู่ในช่องนี้ด้วยเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมเผอิญผมไม่ได้เกิดลัคนาราศีตุลนะถ้าเป็นผมนะผมจะสงบปากสงบคำเลยนะไม่พูดเลยดีกว่านะเพราะพูดไปแล้วเนี่ยมีแต่เสียมากกว่าได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีเลข2อยู่โอเคอันนี้อาจจะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะพูดได้อยู่นะก็ยังมีคนเข้าใจเราได้อยู่นะเพราะว่าดาวมันไปเจอคู่มิตรเขาครับพอเวลาไปเจอคู่มิตรเนี่ยจากหนักก็เป็นเบาใช่ไหมครับแต่ถ้าไปเจอคู่ศัตรูเป็นไงครับมันเหมือนหนีเสือปะจระเข้ครับนะคือหนักเข้าไปเยอะมากกว่าเดิมอีกนะสุดท้ายนะครับเป็นดาวดวงสุดท้ายที่จะย้ายในเดือนมีนาคมนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าดาวดวงนี้ตามตำราเขาไม่เรียกว่าดาวนะครับทำไมต้องพูดแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีคนมาฟังช่องของเราเยอะครับก็มีทั้งท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่มีความรู้พื้นฐานทางด้านนี้มาบ้างกับท่านที่ไม่มีความรู้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีความรู้เนี่ยหลายคนนะครับก็มีการทักด้วยความหวังดีมาด้วยความปรารถนาดีมาว่าอาจารย์มันไม่ใช่ดาวไม่ใช่เหรอครับใช่ครับมันไม่ใช่ดาวครับผมก็ทราบนะแต่ว่าขออนุญาตแล้วกันนะครับที่ใช้คำว่าดาวเพราะว่า ช่วยให้ง่ายในการสื่อสารนั่นเองนะจะได้สื่อสารกันแบบให้คนที่เขาไม่เข้าใจเนี่ยเข้าใจด้วยนะครับแต่ว่าพูดไว้ก่อนว่าผมก็ทราบนะครับมันไม่ใช่ดาวครับก็คือราหูนั่นเองครับราหูเนี่ยจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 12 นาฬิกาครับเป็นตำแหน่งซึ่งย้ายเข้ามานี้นะครับมีผลตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2565 จนไปถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ใช่แล้วครับผมพูดไม่ผิดครับเป็นการอยู่ยาวเป็นปีเลยนะครับข้ามปีกันเลยทีเดียวและอยู่นานถึง 1 ปีครึ่งครับงั้นใครที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับว่าราหูย้ายเนี่ยอยู่นานแค่ไหนตอนนี้ได้รู้แล้วนะครับนี่แหละครับเป็นเหตุผลว่าทำไมนะครับเหล่าบรรดาอาจารย์นะหรือว่าหมอดู นะหรือว่าทั้งมืออาชีพและมือสมัครเล่นนะครับไม่มองข้ามดาวดวงนี้เลยนะครับไม่มองข้ามราหูเลยนะเพราะว่ามาทีนึงเนี่ยอยู่กันยาวๆไปนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลราหูเข้ามาที่ช่องคู่ครองครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนที่โสดอยู่นะขอพูดคนโสดก่อนโสดอยู่มีโอกาสที่จะได้เจอคู่ที่เป็นคนเก่งคนฉลาดมีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆเลยแหละนะคุณจับให้ได้ไล่ให้ทันแล้วกันนะเพราะว่าเขาจะลื่นไหลดั่งปลาไหลใส่สเก็ตได้เลยนะครับแล้วก็ระวังความรักแบบไม่เปิดเผยนะครับคือเช็คให้ดีๆคนที่คุณไปชอบหรือคนที่คุณเข้ามาเนี่ยเขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่าหรือเขาแอบปิดปิดบังๆนะผมเนี่ยได้มีโอกาสฟังรายการที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่เหมือนกันนะก็ต้องบอกเลยว่าบางคนเนี่ยเนียนมากนะเนียนมากพวกเนียนมากๆเนี่ยก็คือพวกเลข8ราหูนี่แหละนะครับคือมีเจ้าของอยู่แล้วแต่สามารถที่จะสลับรางสร้างรักใหม่ได้นะครับแบบนั้นเลยนะก็ทำให้เราเนี่ยอาจจะพลาดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเช็คดีๆนิดนึงนะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับช่วงนี้นะครับแฟนเนี่ยโอ้โหทั้งรักทั้งหลงนะหรือคุณเนี่ยทั้งรักทั้งหลงแฟนเลยนะครับแล้วก็คู่คุณก็อาจจะหาเงินได้ทีละมากๆด้วยนะครับเพราะว่าราหูเนี่ยเวลาได้เงินนี่ได้เยอะนะครับเงินเข้ามาเยอะก็พยายามหาวิธีในการเก็บให้มันอยู่นานๆนะครับหรือว่างอกเงยเป็น ผลประโยชน์ที่มากขึ้นด้วยนะแบบนี้เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะไม่เหลือได้นะครับเพราะว่าราหูไงครับใช้เก่งด้วยเหมือนกันนะแล้วก็ชอบอะไรที่มันเป็นพวกบันเทิงของสวยๆงามๆนะของที่มันเกี่ยวกับกิเลสลุ่มหลงมัวเมากระเป๋าใบละล้านเป็นแสนเงี้ยนาฬิกาเรือนเป็นล้านเงี้ยทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงอะไรเงี้ยนะครับก็บอกไว้ก่อนนะอ่ะมาดูบ้างว่าแล้วมาเจอดาวจริงจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้า8ไปเจอกับ7นะครับจะถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกันนะเป็นคู่มิตรใหญ่เลยนะครับอันนี้เนี่ยเรียกว่ารวยเปลี่ยนหลักนะครับเลื่อนฐานะวรรณะกันเลยทีเดียวนะแต่ถ้าเกิด8ไปเจอ1นะครับอันนี้ก็ต้องระวังคนใกล้ชิดหรือว่าคนใกล้ตัวหักหลังครับ เรียกว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดคนรักหักเหลี่ยมหัวใจโอ้โหแบบนั้นกันไปเลยทีเดียวนะครับหรือถ้าเกิดไปเจอเลข4นะครับ8 4นี่คู่ศัตรูกันเลยนะครับเจอกันเมื่อไรเนี่ยมีเรื่องกันทุกทีนะแล้วคุณคิดดูสิเวลามันเจอกันเนี่ยมันเจอกันนานถึง1ปีครึ่งนะเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังเป็นช่วงระยะเวลาค่อนข้างนานเลยนะรายละเอียดลึกๆเนี่ยผมได้ทำแพลตฟอร์มไว้แล้วนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มแรกและเป็นที่เดียวในประเทศไทยนะครับที่เรามีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองครับชื่อว่า Line @ซินแสนะครับชื่อเดียวกับช่องเราเลยนะ @ZINZAE ครับกดผูกดวงแล้วก็กรอกวันเดือนปีเวลาเกิดนะครับไม่จำเป็นต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวครับกรอกแค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วแล้วก็ใส่โค้ดเริ่มต้นใช้งานฟรี30 วันนะครับโดยพิมพ์ 456 ถามว่าไม่ใส่โค้ดได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่าได้ใช้แค่7 วันนะเพราะฉะนั้นเอาไป30 วันดีกว่านะครับยาวๆกันไปเลยไปลองดูกันนะครับแล้วจะบอกเลยว่าความแม่นยำเนี่ย จะหลายคนบอกว่าตกใจเลยนะเพราะว่ามันแม่นมากนะทำไมถึงแม่นขนาดนั้นก็เพราะว่าระบบนี้เป็นระบบการดูดวงแบบเฉพาะเจาะจงนะครับไม่ใช่เป็นการดูแบบเหมารวมอย่างที่ผมพูดอยู่เนี่ยลัคนาราศีอะไรเนี่ยก็คือเป็นการเหมารวมนะผมพูดแบบภาพกว้างนะแต่ว่าการดูแบบเจาะลึกจริงๆเนี่ยในแอปที่ผมทำไว้เนี่ยนะครับจะบอกแบบแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เชื่อนะคุณลงเสร็จนะคุณก็ที่บ้านคุณมีใครบ้างให้เขาลงต่อจากคุณเลยนะครับแล้วคุณลองกดดูเปรียบเทียบกันเลยนะว่าข้อความเนี่ยหรือว่าข้อมูลที่ให้เนี่ยเหมือนกันไหมรับรองว่าไม่มีใครเหมือนกันนะครับแล้วมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับถ้าใครชอบการเล่าเรื่องของดวงแบบภาษาง่ายๆไม่พูดอะไรที่เป็นภาษาที่คุณฟังไม่เข้าใจหรือต้องเรียนก่อนถึงจะรู้ได้นะครับผมก็ฝากติดตามช่องของเรานะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะปลื้มมากๆเลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เนี่ยบอกได้เลยว่าผ่านตาแล้วก็ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ตอบกลับนะครับก็ทยอยเดี๋ยวผมจะตอบกลับให้หมดเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับแล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100%เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา